สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาถอดเสื้อสูบเวฟ 110i ตัวแรกนะครับผมเป็นปี 2009 2010 นะครับผม คันนี้ก็ขี่ไปแล้วดับนะครับผมปรากฏว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม เปิดออกมาไม่มีสักหยดเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาถอดดูลูกสูบนะครับผมว่ามันจะมีรอยถลอกมากน้อย แค่ไหนครับทำไมถึงมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกครับ น็อต ล็อกแคมก็จะเป็นเบอร์ 8 นะครับผม ถ้าเป็นตัวใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นเบอร์ 12 ขันอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะครับผม เป็นตัวแรกๆเลยนะครับ คันนี้เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ครับคันนี้ก็โซ่ล้อลิ้นก็หย่อนด้วยนะครับผมจะได้เปลี่ยนด้วย เวฟ 10i ตัวแรกจะมีตัวช่วย สตาร์ทนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับ นี่ก็จะมีสปริงนะครับผม เวลาถอดก็ต้องระวังนะครับผม เดี๋ยวถ้าตัวนี้หายครับมันก็จะ มีปัญหานะครับผมตัวกดวาล์วนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่เจ้า ตัวช่วยสตาร์ทก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาครับทำให้รถสตาร์ทติดยากครับ วาล์วก็ โอเคอยู่ครับผมไม่มีปัญหา มีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับผม ในห้องเผาไหม้ ยางกลิ้งโซ่ครับผมสึกมากนะครับผม เสื้อสูบเป็นรอยครับ รอยลูกติดนะครับผม ตัวนี้รอยลูกติด ส่วนลูกสูบก็ ยับเยินนะครับผม ดูนะครับ บาดถลอกนะครับผมเกิดจากน้ำมันเครื่องไม่ไปหล่อเลี้ยงบริเวณนี้นะครับผม ทำให้ลูกสูบ มีการเบรกนะครับผมแหวนก็ไม่ดีดตัวนะครับผม ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ครับก็เอาไปคว้านแล้วก็ได้เปลี่ยน ชุดโซ่ละเลนนะครับด้านในแล้วก็ลูกยางกลิ้งโซ่ลูกยางกดโซ่ด้านในนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ